แอดมินเคยคาดการไว้แล้วนะครับว่าปีนี้ปี 2021 ยอดขายของ Shopee ต้องแซงหน้ายอดขายของ Lazada แน่ๆนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้วครับ ผ่านไปแล้วนะครับ 4 เดือนแรกของปี 2021 1 มกราคม 2021 ถึง 30 เมษายน ปี 2021 ยอดขายของ Shopee นะครับ ดูที่แผนภูมิวงกลมนะครับ เป็น 53% ของยอดขายรวมทั้งหมดนะฮะ ส่วนยอดขายของ Lazada 47% นะฮะ แล้วก็อื่นๆ ซึ่งเป็น LINE แอดถือว่าน้อยมากคือ 0% นะฮะ แซงไปแล้วสำหรับ 4 เดือนแรกครับ เดี๋ยวกลับมาดู 3 เดือนแรกกันนะครับ อันนี้เป็นยอดขาย 3 เดือนแรกนะครับ 1 มกราคมปี 2021 ถึง 31 มีนาคมปี 2021 นะครับ จะเห็นว่ายอดขายของ Shopee อยู่ที่ 50% นะฮะ ยอดขายของ Lazada 50% แต่ถ้าดูตัวเลขจริงๆแล้ว Lazada จะมากกว่านิดนึงฮะ นิดนึงในที่นี้ก็คือแค่หลักพันหน่อยๆเองนะครับ ก็ยังถือว่า Lazada ยังมากกว่า แต่ถ้ากลับมาดูยอดขายณ 4 เดือนแรกอย่างที่ให้ดูไปนะครับ จะพบว่ายอดขายของ Shopee แซงหน้าแล้วนะครับ เป็น 53% ต่อ 47% ของ Lazada นะครับ โดยใช้แอป Money Lover นะครับในการบันทึกก็ไม่มีอะไรฮะ มาแจ้งเพื่อนๆดูว่า Lazada นับวันนับวันยอดขายจะตกลงนะฮะ แล้วก็เป็นกับทุกผู้ขายนะครับ แล้วก็ Shopee นี่ยอดขายนับวันนับวันจะเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ ก็ดูการตลาดของเขาเป็นตัวอย่างละกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ